สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันยามเช้าค่ะวันนี้บรรยากาศดีแจ่มใสนะคะ เมฆอึมครึมมาก วันนี้เหมือนเดิมค่ะ พามาดูน้องเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะ เริ่มจากห้องเครื่องเหมือนเดิมนะคะ ให้ฟังเสียงห้องเครื่องก่อน เสียงแน่นๆค่ะ ตัวนี้นะคะน้องมีชื่อว่า HYUNDAI Excel นะคะ สภาพGradeA นะทุกคน คันนี้รถมือเดียวออกห้างค่ะ แล้วก็ขับน้อยด้วยนะ เป็นสีบรอนซ์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องของน้อง 1,500 cc 4G 15 นะคะอ่ะสีถือว่าใช้ได้ค่ะ สีโอเค สีสวยนะคะ แล้วก็ไปดูล้อ เดิมๆค่ะ ล้อของน้องขอบ 13 นะคะ ไปดูภายใน ภายในก็สวยเช่นกันนะคะ เอี่ยมๆเลยค่ะ ภายในไม่มีแตกหัก บอดี้สวยมาก น้องเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะ ไม่วิ่งน้อย ไมล์แท้นะจ๊ะ จะบอกให้ เจ้าของเขารักษาดีมาก สภาพสวย แอร์เย็นฉ่ำค่ะ น้องเกิดปี 94 ค่ะ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะคะ เป็นระบบหัวฉีด ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เครื่องสมบูรณ์มากวิ่งไกลได้ ความร้อนไม่ปี๊ด เข้าเกียร์ได้ครบไม่หลุดแล้วก็วิ่งแน่นหนึบเกาะถนนดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังค่ะ ด้านหลังก็กว้าง เบาะเป็นลายตุ๊กแกค่ะ สวยอยู่นะคันนี้ สภาพGradeA ไม่สวยได้ยังไงล่ะ ใครชอบรีบทักนะคะเพราะรถที่เต็นท์มาไวแล้วก็ไปไวมาก เนื่องจากเราขายราคาไม่แรงมากแล้วก็สภาพดีเอาไปคือพร้อมใช้เลยนะคะ ท้ายเก็บของได้เยอะค่ะ เก็บของได้จุนะคะ จุกๆไปเลย สวยค่ะทุกคนวิ่งดีด้วย แน่นหนึบแล้วก็ซ้ายขวาไม่มีดังช่วงล่างโอเค เกียร์เข้าดีเครื่อง ดี แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เกียร์ธรรมดา ระบบไฟฟ้า อ่ะให้ดูทรงน้อง ใครสนใจทักนะคะ ราคาค่าตัวน้องไม่แรงจ้ะ คันนี้นะคะ น้องไปเก็บงานมาแล้ว มีทำอะไรบ้าง 1. เช็คระบบแอร์นะคะ 2. ยางแม็ก เช็คระบบเครื่องให้ทั้งหมดเลย นะคะ คันนี้ถือว่าดี ใครที่สนใจผ่อน นะคะ ทักเข้าไปที่เพจที่ไลน์ได้หรือไม่ก็โทรหาเฮียได้เลย เบอร์โทรหน้าเพจเป็นเบอร์โทรของเฮียนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ หรือ ให้ทีมงานเขาเช็คเอกสารให้นะคะ ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเช็คให้ฟรีเด้อ สวย ใครสนใจรีบนะคะ เพราะว่ามันไปไวมาก ส่วนใครที่ยังไม่สนใจรอกดติดตามเพจต่อไปนะคะ เพราะว่ารถของเราเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะ ของเราจะจัดไฟแนนซ์ได้ 3 จังหวัด 1 จะมีชลบุรี 2 ฉะเชิงเทรา 3 ระยอง ระยองจัดได้เป็นบางอำเภอนะคะ รีบ นะคะ ใครสนใจรีบด่วนติดต่อเรามาทันที แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดรถคันใหม่